สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะวันนี้ได้ลาบปลาหมึกค่ะพี่น้องลาบหมึกยักษ์เด้อค่ะเด้อ ผักแกมก็มีสลัดต้นหอมผักชีค่ะพี่น้องกระเทียมโทนพริกค่ะ มามาค่ะ มากินแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องสุผู้สุคน อืม ลูกโดด กระเทียมโทนดอง กินอาหารทะเลค่ะ ขาดไม่ได้นะคะกระเทียมโทนดอง แซ่บมาก ลาบคือจังลาบอันทั่วไปนะคะพี่น้อง อืม กระเทียมโทนดอง กระเทียมโทนดองของเราเองนะคะเด้อพี่น้อง สนใจสั่งซื้อได้นะคะ อืม กินกับเมนูอะไรก็แซ่บค่ะ กระเทียมโทนดอง กินกับเมนูหยังก็แซ่บ อืม กระดูก เมนูกับแกล้มก็แซ่บพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามเราชมแม่โรสพาแซ่บค่ะพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ